สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาววันนาลีบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเนาะ มื้อนี้นั่นสิได้มาเสียหญ้าสวน เสียหญ้าสวนสิปลูกหมากพริกพี่น้อง สิปลูกหมากพริกมะเขือ เฮาบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวก็ได้แล้ว แล้ว 3 มื้อแล้ว บัดนี้สิได้เข้ามาเริ่มเสียหญ้าเฮ็ดสวน ปลูกหมากพริก ปลูกพืชต่อไปอีกเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็มาทำงานต่อ ปลูกเครื่องปลูกของเนาะ หมากไม้ พอได้แก้ในชีวิตครอบครัวเนาะ บัดนี้สาววันนาลีสิพาพี่น้อง แน่นๆๆๆๆ พี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องเฮ็ดเวียก ก่อนสิ อันนี้ก็สิแนะนำอันต้นสมุนไพรซะก่อนนะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คืออันต้นอันสมุนไพร ดีต้านมะเร็งนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะเฮาสามารถมาตากแห้ง อันนี้เขาเอิ้นว่าหญ้ากาบหนู มาตากแห้ง ตากแดดตากหมอกไว้ แล้วก็เฮาสามารถเก็บใส่ถุงภาชนะไว้ต้ม ต้มกิน บำรุงร่างกาย บำรุงอันสุขภาพเฮาให้มีภูมิต้านทานต่อพยาธิต่างๆ คือหญ้ากาบหนูเนาะ แต่สมัยก่อนนี่ ในช่วง 1 ปี 2 ปี เขาได้เอามาขายแต่ประเทศไทยแหละพี่น้องเอ้ย แล้วได้มีต้นมันมาขยาย แล้วก็บีแบ่งกันปลูก แต่ต่อไปเดี๋ยวนี้ก็อยากมีเกือบทุกบ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่ว่าดีเนาะ สมุนไพรรักษาสุขภาพหรือว่าต้านมะเร็ง ต้านมะเร็ง อันนี้ก็คือสวนที่ว่าสาววันจะมาเสียหญ้าสิปลูกหมากพริก ในปีนี้เนาะ สิพาพี่น้องมาปลูก มาเสีย เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ เฮ็ด เสียหญ้าเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย เสียแล้วก็ขุด ขุดตากแห้ง ตากดินไว้แค่กัน1 อาทิตย์ แล้วก็มาขุดขุม ขุดขุมปลูก มะพริกมะเขือ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายก็ บ่ได้ว่าแต่กินพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาปลูกได้หลายมันก็เทิง ขาย ขายก็ง่าย โอ้ กกหมากกระถิน ออกเลยซะ บ่อึดดอกกกหมากกระถิน ว้าย เฮ็ดเวียกก็เซาโพโพพี่น้องเอ้ย มื้อ โอ้ เฮ็ดแก่พี่น้องเอ้ย ปลูก ขาย ฮอดยามนั้นมาก็ไปขายโลละ 30 บาท โล 30 บาท 70 บาท มะเขือก็ดี บ่ได้เติมกัน เอ้ย สวรรค์ก็พาพี่น้องเฮ็ดแต่เวียก พาพี่น้องเฮ็ดแต่เวียกแต่งาน เมื่อย เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยก็พักจักหน่อยเนาะ โอ้ย เมื่อยก็พัก เมื่อยก็พัก เฮ็ดเวียกเฮาเอง เสียออกเบิดนี่ก็ซื้อผ้ามาอ้อม ต้องได้ซื้อผ้ากันแสงมาล้อมไว้ เพราะว่าเฮามันเลี้ยงไก่แน่ คันบ่ซั้นก็ไก่มันเข้ามา เข้ามาสะ เข้ามาตอด <laughs> เมื่อย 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งพักผ่อน <laughs> เหื่อแตกเหื่อแตน <laughs> ภาษาลาวว่าเหื่อแตกเหื่อแตนนะนี่ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลายเติบ เป็นสวนเก่าแน่ มีหัวสิไค กกหมากพร้าว กกหมากพริกนี่ กกพริกเก่าก็เป็นหมาก ໂຕນີ້ປູກປີກາຍມັນບໍ່ງາມປານໃດ ກໍເລີຍວ່າເລີກ ເລີກອອກ ປີນີ້ໄດ້ເຮັດໃໝ່ ປູກໃໝ່ເດ້. ເສຍຫວ່າງກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ເອົາມື້ລະຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮັດໄປຫຼາຍກໍເມື່ອຍ ຕ່າງພັກຜ່ອນນຳ ສາວັນກໍດີ. ໂຕນັ້ນກໍຄືສວນປູກປີກາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມີໝາກພິກ ໝາກເຂືອ ແລ້ວກໍໝາກຫຸ່ງຫັ້ນເດ້. ມັນກໍພໍໄດ້ກິນແລ້ວເດ້ປີນີ້ນະ ໄດ້ແກະຫຼາຍເຕີບ. ເຮົາເຮັດວຽກເຮັດງານກໍພໍໄດ້ກິນ. ມື້ນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ສາກ່ອນ <laughs> ເອົາສ່ຳນີ້ສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວັນນາລີນີ້ເດີ ພໍເປັນກຳລັງໃຈ ພໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ້ຊີວິດ. ອັນນີ້ກໍຄືເຮົາກໍເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ເຮັດໄປໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກໍຕ້ອງເຮັດໄປ ດີກວ່າເຮົາຢູ່ລ້າໆຫັ້ນນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລະເລັກລະນ້ອຍກໍເອົາ ແຕ່ລະມື້ຕື່ນມາຕ້ອງມີການເຮັດວຽກຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນວ່າ ເກົ້າອົດເກົ້າເຫຍື້ອນ ຫາກຊິໄດ້ຖອນຄຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າຝາກເປັນກຳລັງໃຈ. ອັນນັ້ນຄືແມ່ໃຫຍ່ມິ່ງ ເພິ່ນມາຫາໜໍ່ໄມ້ <laughs> ເພິ່ນມາຫາໜໍ່ໄມ້ ສະເບິ່ງມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງແດ່ໜໍ່ໄມ້ນະ. ປູ້ ມື້ນີ້ໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ອີກແລ້ວມື້ນີ້ ອຸດົມສົມບູນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ຕອກ ເຫັນບໍ່ໜໍ່ໄມ້? <laughs> ອັນນີ້ກໍຄືເພື່ອນໃກ້ກັນ ແລະຢູ່ທົ່ງນາຄືດຽວກັນ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບ້ານເຂົ້າເມືອງ. ມື້ນີ້ເພິ່ນວ່າຊິຫາໜໍ່ໄມ້ແກງສູ່ສາວັນນາລີກິນເດ້ມື້ນີ້. <laughs> ເພິ່ນເຫັນສາວັນນາລີເຮັດວຽກໜັກ ເພິ່ນວ່າເບິ່ງຫາໜໍ່ໄມ້ໄປແກງສູ່ກິນກ່ອນ. ມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງແຟນຢູທູບເຮົາກໍດີ. ຂໍຈົບລົງເທົ່ານີ້ກ່ອນ ສະບາຍດີ.